สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับเกม DDTank Origin นะครับ เป็นการอัปเดตประจำสัปดาห์นะเพื่อนๆนะ สัปดาห์นี้มีอาวุธใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ นี่เลยเราไปดูกันก่อนนะครับ สำหรับอาวุธใหม่ในครั้งนี้นะ อยู่ไหนเอ่ยนี่เลยครับ โอ้โห ก็คือมีดหมอนั่นแหละกล่องแพทย์นั่นแหละเพื่อนๆสวยมากนะ status อย่างตึงนะ ค่า dex นำมาเลยโอ้โหอยากได้เลยเป็นพาวเดี่ยวด้วยขุดหลุมสามดาว ใครที่ชอบมีดหมอมาก่อนผมว่าน่าจะชอบนะโอเค เดี๋ยววันนี้เราสุ่มให้ดูด้วยสักห้าร้อยครั้งแล้วกันนะ ขอให้ผมได้ขอให้ผมโดนแล้วกันนะครับ โอเคนะ อ่ะ มาดูกิจกรรมอัปเดตประจำสัปดาห์แล้วกันนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้ต้องบอกก่อนนะ เป็นการอัปเดตข่าวสารประจำสัปดาห์นะครับ ที่ผมทำเป็นประจำประจำลงให้เพื่อนๆได้ทราบกันเนาะ แล้วก็จะมาสุ่มกันด้วยในกิจกรรมนี้นะครับ ในการอัปเดตคลิปครั้งนี้นะ โอเค อ่ะ หอเวทลึกลับก่อน หอเวทนะครับ ของรางวัลมันก็คือ มีอันนี้ก่อนนะครับ เลือกการ์ดชิ้นดีไม่ค่อยน่าสนใจ แต่นี่ โอ้โห เลือกได้เลยนะ เลือกได้ด้วยนะ จะเอาอันไหนนะ ดอกไม้ทองน่าสนใจมากนะครับ ก็ขอให้ได้ ขอให้โดนนะ กิจกรรมนี้น่าจะเล่นเป็นกันแล้วเนาะ มา เดี๋ยวผมเล่นรวดเดียว ห้าครั้งเลย ผมมีอยู่ห้า ห้า ห้า ห้ารอบ ก็โอเคเนาะ ก็ของได้ตามนี้นะเพื่อนๆนะ ส่วนของรางวัลใน เนี่ย ในแต่ละขั้นก็อยู่ประมาณนี้นะ มีประมาณนี้นะ แล้วก็ร้านค้าคะแนนก็มีชุดพวกชุดเก่าๆนะที่แบบใครเพิ่งมาเล่นยังขาดอะไรไปนะ ซึ่งผมก็มีนะที่ชุดที่ขาดขาดนะ เดี๋ยวก็จะหาเติมให้มันเต็มแล้วกัน โอเคนะ ก็ลองเล่นดู ลองแนะนำว่าแลกชุดนะ คุ้มสุด แล้วก็ไอ้สี่ดาวนี่ก็ได้อยู่นะ แต่ผมว่าชุดนะคุ้มสุดแล้วเพื่อนๆนะ แล้วก็อาวุธรองเลือกเองนะ อืม ใครขาดอะไรก็เท่าไหร่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งหมื่นแต้มนะครับ ส่วนผมแนะนำให้เป็นเอาชุดพวกนี้แล้วกันนะครับ ไปเปิดสมุดภาพนะ เพิ่ม บี พี ได้ด้วยนะครับ โอเค ผ่านกันเร็วๆนะผ่านกันไปแบบเร็วๆแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม อยากสุ่มนะ <laughs> อยากสุ่มนะ แล้วก็มี อ่า แข่งขันหลบหนี อันนี้น่าจะมี อ่า มีเข้ามาเนาะ แล้วก็มีอะไรอีก เอาแบบหลักๆแล้วกันนะ กล่อง กล่องเวทเนี่ยใครยังไม่แลกคะแนนไปแลกด้วยเพื่อนๆนะ ไปแลกให้หมดนะครับ เดี๋ยวไม่นั้นเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วนะวันนี้นะ เที่ยงคืนก็จะหายไปแล้ว แล้วก็แพ็คเทศกาล โอ้โห ได้หล่อทองนะ สิบห้าวันเลย สิบห้าวันเลยนะ อ่ะ แต่ต้องเติมเท่าไหร่คือต้องเติมเก้าครั้งนะ ก็หมายถึงเติมแพ็คเนี้ยได้สามครั้งเนี่ยมันกำหนดสามทับสามเป็นอย่างเพื่อนๆนะ อันนี้ก็สามทับสาม ดังนั้นเราต้องซื้อหมดทุกอย่างเนี่ย ก็หลายตังค์อยู่นะ ก็หลายตังค์ แต่มันก็ได้ของได้โด โดส้มมาด้วยนะ แล้วของในนี้ก็เลือกได้จะเอาอะไรนะ อ่ะ ถ้าถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมว่า น่าจะเนี่ยนะเพราะโกเราก็ใช้เยอะแต่โกเราก็ไม่ได้ขาดแคลนอะไร มันก็เปลี่ยนได้เอาเป็นอันนี้ก็ได้หายากหน่อยนะครับเนี่ยลองเลือกแบบนี้ก็ได้ ถ้าใครเติมนะ ก็มันจะได้ไอ้หล่อทองสิบห้าวันเลยนะครับ ส่วนเนี้ยหล่อทองเจ็ดวันเติมแค่หกครั้งหรือเติมแค่สองแพ็คนี้นะครับ ให้หมดให้เกลี้ยงเลยอันนี้ได้สามนี่ได้สามพอดีก็หกนะครับ ก็ได้เจ็ดวัน คุ้มไม่คุ้มลองคิดเอาเองนะ ลองไปจัดการกันเอาเองเพื่อนๆ โอเค มา ส่วนผม แล้วมันมีกล่องเดือนเจ็ดเดี๋ยวก่อนใช้จ่ายก่อนนะ ใช้จ่ายข้ามเซิร์ฟดู สามสิบวันทั้งสี่อัน สี่อันเลยนะ โอ้โห ดูอันดับก่อน ตอนนี้สองแสนนะอันดับหนึ่ง อ่ะ ใครสู้ก็จัดไปครับ ใครอยากได้อยากโดนก็จัดไปนะ อันดับถึงอันดับที่สิบนะ อืม ก็คุ้มนะ ใช้จ่ายนะ ก็คุ้มอยู่ ใช้จ่ายสะสมนี่แหละที่ทุกคนรอคอย ลอยคอ แค่ แปดพัน นะครับ แล้วก็เราจะมีอาวุธหล่อทองไป สิบห้า วันนะเพื่อนๆนะ โอเคนะ แต่เสียดายนะให้มาอันเดียวนะ ระดับอื่นไม่ให้ด้วยนะ ดูดิ ใจร้ายใจดำจังเลยครับนะ ให้มาหน่อยก็ดีนะ ดูดิ แต่ของตรงนี้เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนของพวกเนี้ยก็ถือว่าโอเคขึ้นไหม โอเคขึ้นนะ แล้วก็คุ้มด้วยตรงที่ว่าใช้จ่ายเนี่ยแค่ แปดพัน เนี่ยมันได้หลอมแหวนด้วยนะครับนะ หลอมแหวนด้วยหรือจะเลือกของพวกนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย หมื่นหกพัน ได้หลอมแหวนนะครับ ปกติเนี่ยต้องใช้จ่าย หมื่นหกพัน กับ สามหมื่นสามพัน นะถึงจะได้หลอมแหวน แต่เนี่ย แปดพัน มันได้แล้ว โอเคนะ ก็ขอให้หลอมติด หลอมได้หลอมโดนแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็กิจกรรมเติมเงินนะครับ เติมเงินสะสมมาดูกัน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีนะ เติมเงินต่อเนื่อง เติมเงินทุกวัน เติมเงินทุกวันมีโครงข้ามเซิร์ฟมาให้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนนี่เลยโคตรคุ้มนะ เหรียญไก่ ใช้เหรียญไก่นะ ยิ่งใช้เยอะยิ่งคุ้มดู ผมใช้ไปสิบสองเหรียญไก่เองวันนี้นะ โอเคนะเพื่อนๆนะ เพราะเหรียญไก่หมดแล้ว โอ้โห พูดแล้วเศร้าอ่ะ โอเค แล้วก็กล่องเดือนเจ็ดนะครับ สุ่มครบ เก้าร้อย ครั้ง ก็สามารถเลือกไอเทมในนี้ได้เลย ซึ่งผมมีหมดแล้วนะ แต่ไม่เป็นไร ผมก็จะสุ่มให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปนี้นะครับ ด้วยการ หนึ่งร้อย กล่องเลย มา ใครจะตามไหม ใครยังไม่สุ่มไหม ว่าคลิปมาช้านิดหนึ่งวันนี้นะครับ นี่คืออะไร แท่งไฟ เอาไว้ทำอะไรเนาะแท่งไฟ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอเปิดทีเดียวเลยนะ หนึ่งร้อย กล่อง ขอเปิดทีเดียว หนึ่งร้อย กล่อง ขอเวลาทำใจ ห้า วิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้ โอ้โห ได้เห็น ไอ้นี่มา อันหนึ่งดีสุด ที่เหลือ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย นะ โอ้โห แต่เราก็ได้บวกสิบห้าอยู่นะเห็นนี่นี่นี่ได้สามสิบด้วยได้หลอมเพิ่มโอเคเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันคลิปหน้าต่อไปแล้วกันจะบวกสิบห้านะเพื่อนนะจะบวกสิบห้าชิ้นสุดท้ายที่ผมมีอยู่นะครับโอเคอ่ะสุ่มอันนี้ผ่านไปสุ่มที่ทุกคนรอคอยนะแป๊บหนึ่งอ่ะรับก่อนสุ่มที่ทุกคนลอยคอรอคอยอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเสียเสียโดอ่ะเพื่อนๆชอบนะนั้นก่อนที่จะดูตรงเนี้ยผมขอคนละหนึ่งไลค์ให้ผมได้ไหมได้ไหมขอคนละหนึ่งไลค์ให้ได้ไหมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะโอเคไปห้าร้อยครั้งหนึ่งรอบหนึ่งรอบถ้วนนะเพราะว่าโดมีแค่นี้ <laughs> ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็อยากอยากอยากเปิดเยอะกว่านี้นะขอให้ผมได้ขอให้ผมโดนผมต้องการแพ็กการ์ดนะแล้วก็ไอเนี้ยสองสี่เจ็ดนะหรือจะสองสี่สองก็ได้มาเหอะจะได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะโอเคนะห้าร้อยครั้งหนึ่งครั้งนะครับห้าร้อยครั้งหนึ่งครั้งนะมาห้าสี่สามสองไปครับอะไรเอ่ยโอ้โหเหรียญแพนด้าว่ะเหรียญแพนด้าว่ะเหรียญแพนด้าว่ะเอาเรื่องทำไมไม่ให้มีดหมอผมอ่ะผมจะไปแลกอะไรเหรียญแพนด้าผมมีแล้วอ่ะอือหือเหรียญแพนด้าผมมีครบหมดแล้วอ่ะโอ้โหผมจะไปแลกอะไรได้ดีอ่ะก็ยังดีแต่ก็ยังดีนะผมอยากได้แพ็กการ์ดด้วยให้ผมแค่นี้เองอ่ะห้าร้อยครั้งโอ้โหนะอ่ะไปดูการันตีนิดนึงการันตีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งนะครับสองสี่เจ็ดนะ หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งนะในนี้เป็นสัตว์เลี้ยงในฟาร์มนะครับแล้วก็แร่ขั้นต้นตรงนี้ก็มีโอกาสลุ้นไข่ห้าดาวนะเพื่อนนะมีโอกาสลุ้นนะครับนี่ก็อย่างที่บอกไปเปิดให้ชมประมาณนั้นแล้วกันเพื่อนๆนะก็ใครอยากตามตามก็ลองไปดูนะครับนะสำหรับคลิปนี้ถือว่าลงทุนไป สองหมื่น กว่าโดได้เหรียญแพนด้ามาก็ไม่เสียหายไม่เสียหายนะเพื่อนๆนะถือว่าผมไม่เสียหายนะโอเคนะถือว่าไม่กินเกลือแล้วกันเออไม่กินเกลือนะเพื่อนๆนะยังไงก็ลองไปสุ่มลองไปเล่นกันดูนะครับขอให้โชคดีขอให้สมหวังนะสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะครับนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกันในไลฟ์อีกทีแล้วกันนะครับยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ